สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลัง เจ็ดสิบ ภาคีเครือข่าย จัดเทศกาล Soul Connect Fest มหกรรมพบเพื่อนใจ เปิดพื้นที่ส่งต่อนวัตกรรมสร้างสุขภาวะทางปัญญา ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส สานพลังภาคีเครือข่าย สร้างเสริมสุขภาวะทางปัญญา สถาบันอุดมศึกษา องค์กรภาควิชาการ และภาคสังคมรวม เจ็ดสิบ องค์กร จัดแถลงข่าวเปิดตัวเทศกาล Soul Connect Fest มหกรรมพบเพื่อนใจ ที่จะเป็นต้นแบบพื้นที่เรียนรู้สุขภาวะทางปัญญา โดยมีดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกล่าวเปิดงาน มีการสาธิตกิจกรรมแมนดาลาอาร์ตกับแอนชิลีสกอตแคมมิส และอ่านไพ่มู รู้จักชีวิตดูแลจิตใจ โดยวารีแห่งใจค่ะ ทางด้านนางยานีรัตน์บริรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญา สสส กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่องค์กรด้านการพัฒนาสุขภาวะทางปัญญาสานพลังมุ่งเป้าหมายและกำหนดทิศทางทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง ผ่านการจัดงานต่อเนื่อง สี่ วันแบ่งออกเป็น สอง ส่วนดังนี้ หนึ่ง ภาควิชาการ จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายความรู้สุขภาวะทางปัญญา ครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารเฉลิมราชกุมารี หกสิบ พรรษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอง งาน Soul Connect Fest สองพันยี่สิบสาม มหกรรมพบเพื่อนใจ คำว่าเพื่อนใจ สื่อความหมายถึงผู้ที่เข้าร่วมงาน จะมีเพื่อนช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ผ่านนวัตกรรมเครื่องมือต่างๆ ที่สร้างประสบการณ์ตรงในการพัฒนาใจอาทิ อาสารับฟัง Mandala Art Soul of a Worm อีกทั้งได้พบปะกับศิลปินนักแสดง ผู้สนใจด้านการพัฒนาใจอาทิ เขื่อนดนัย ก๊อตเจรายุ แพทวงเคลียร์ อุ๋ยบูดาเบส จ๋า ผู้เขียนบทมาตาลดาเข้าร่วม เพื่อเป็นกระบอกเสียงในการขับเคลื่อนการทำงาน ด้านสุขภาวะทางปัญญา ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลีโดคอนเน็ก สยามสแควร์ค่ะ
กิจกรรมทั้งส่วนของงานประชุมวิชาการแล้วก็งานที่ Lido Connect ค่ะ ก็จะพาให้ตัวเองเนี่ยได้กลับเข้ามาเดินทางภายในได้เข้ามาค้นพบความรู้สึกความต้องการหรือว่าสิ่งที่เป็นตัวตนภายในนะคะ ได้กลับมาพูดคุยกับตัวเอง ได้ฟังเสียงของตัวเองมากขึ้นนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็น self awareness หรือว่า self reflection ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญแล้วก็จะต้องได้รับการฝึกฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมในงานก็จะมีหลาย ๆ กิจกรรมเลยค่ะ ที่เป็นกิจกรรมทั้งเชิงศิลปะ เชิงทอล์กหรือว่ากระบวนการที่ใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยมาช่วยนำพาผู้คนเนี่ยหรือว่าตัวเราเนี่ยเข้าไปได้ฝึกฝนความรู้สึกภายในนะคะ แล้วก็ฝึกฝนการที่จะเข้าใจผู้อื่นด้วย เข้าใจเพื่อที่จะให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเกิดความรู้สึกหรือว่าเรียกว่าจิตสำนึกใหม่ที่เชื่อมโยงตัวเองเนี่ยกับสังคมกับโลก แล้วก็ธรรมชาติทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยว แต่ตัวเราเนี่ยเชื่อมโยงกับผู้อื่น แล้วก็มีคุณค่าที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้กับสังคมแล้วก็โลกเราค่ะ
พูดถึงสภาพจิตใจที่กดดันแล้วก็แล้วก็ห่อเหี่ยวเนาะจริงๆมีอยากเล่าถึงงานวิจัยชุดหนึ่งที่ทำกันในสมัยที่คนถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยุคนาซีอะค่ะเขาบอกว่าทำไมบางคนถึงอยู่รอดได้แล้วก็บางคนถึงมีชีวิตที่ดีในสภาพจิตใจที่มันทารุณโหดร้ายขนาดนั้นแล้วงานวิจัยชิ้นนี้พบว่าถ้าเขามีความหวังเขาเห็นคุณค่าและความหมายของการมีชีวิตอยู่เขาเห็นว่าในสภาพความกดดันแบบนั้นเขาย้อนกลับเข้ามาเห็นความหมายเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วแล้วคนที่มีลักษณะจิตใจแบบนั้นนะคะมันจะผ่านชีวิตไปได้แล้วก็ยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นความสุขให้เพื่อนข้างๆเพื่อจะรอดพ้นยุคของความยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ
ความจริงชีวิตทุกวันนี้ก็เรียกว่าจะว่ายากลำบากก็ยากลำบากความจริงคำว่าซับซ้อนก็เป็นคำที่ง่ายมากใช่ไหม ซับซ้อนคาดเดายากอย่างเงี้ยนะความคาดหวังก็เยอะทั้งกับตัวเองทั้งคนอื่นคาดหวังกับเราอะไรเงี้ยพวกนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับที่ผมคิดว่าถ้าเรามารู้จักตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยอย่างน้อยก็ผ่านสองงานนี้แต่ก็หวังว่าทุกคนที่มาเรียนรู้และมาลองเนี่ยจะเห็นโอกาสนะเพราะเรื่องพวกนี้ก็ต้องทำระยะยาวแล้วก็ต่อเนื่องหน่อยนึง